ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มาพบกับท่านในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิมสำหรับพระพุทธศาสนาช่วยโลกตอนนี้จะนำหัวข้อในข้อความที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงเป็นผู้ทำความดีไว้ในการก่อน คําว่าในการก่อนในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นชาติก่อนหรือสมัยก่อนเสมอไปรวมความว่าถ้าเราต้องการผลของความสุขจะเป็นความร่ำรวยในทรัพย์สินก็ดีในฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ในตําแหน่งหน้าที่ก็ดีหรือว่าจะเป็นหคนหน้าคนก็ดี จะเป็นผู้แทนราสดรก็ดีจะเป็นผู้ปกครองจังหวัดผู้ปกครองอำเภอผู้ปกครองประเทศก็ดีเราก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนคำว่าความดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าความสามารถในการบริหารงานความสามารถในการปกครองความสามารถในการเอาชนะใจคนโดยธรรม ให้บุคคลทั้งหลายก็เห็นว่าเราเป็นพู้ดีมีความสามารถคนที่จะปกครองเขาได้มีความเป็นผู้ใหญ่พอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันยอนดีที่แล้วมามักจะมีการสไตรายกันอยู่เสมอมีการขอขึ้นเงินเดือนบ้างขอเงินสวัสดิการบ้าง การกระทำแบบนั้นถ้าหากว่าเราทำความดีไว้ก่อนมีความดีให้ในจ้างเขามีรายได้พอการที่จะขอขึ้นเงินเดือนขอสวัสดิการมันก็เป็นของไม่แปลกแต่ถ้าหากว่าถ้าลูกจ้างทำความดีไม่พอทำงานแบบประเภทเช้าชามเย็นชาม งานเขาได้จ้างไม่ก้าวหน้าอย่างนี้จะขอการขึ้นเงินเดือนและขอสวัสดิการก็ไม่เกิดประโยชน์การทำงานทุกอย่างจะไปงานรับจ้างก็ดีหรือว่าเป็นงานราชการก็ดีจะเป็นการทำไร้ไถยนาการค้าการขายก็ดีก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนเสมอคือต้องทำงานทุกอย่าง ถือเสม,มือนว่างานนั้นเป็นงานของเราเองถือแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรามีหุ้นส่วนในในการงานนั้นๆถ้าหากว่าการกระทำงานของเราไม่มีผลให้เกิดขึ้นเป็นผลกำไรก็ต้องถือว่าเราเป็นผู้ขาดทุนด้วยเพราะงานนั้นมีผลกำไรน้อย เราก็มีหุ้นส่วนได้รับผลน้อยถ้างานนั้นมีผลมากเราก็มีหุ้นส่วนในการรับผลมากถ้าบรรดาลูกจ้างและกรรมกรทั้งหลายจะเป็นลูกจ้างของรัฐคือข้าราชการก็ดีลูกจ้างของพ่อค้าในทุนทั้งหลายก็ดี ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ถือว่าการงานทุกอย่างเป็นงานการเป็นการงานของตนเองผลที่เราจะได้รับมากหรือน้อยเป็นผลแห่งความสามารถของเราแล้วก็ช่วยกันทํากิจการงานนั้นด,ด้วยดีเมื่อผลกําไรดีนายจ้างเขาก็ให้เงินดาวเงินเดือนดีสวัสดิการดีมาสําหรับนายจ้างก็เหมือนกัน นายจ้างต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าลูกจ้างทุกคนเป็นหุ้นส่วนในกิจการงานของตนไม่เอารัดเอาเปรียบลูกจ้างลูกจ้างคนไหนทำงานดีสร้างผลประโยชน์ขึ้นมามากก็ให้รางวัลตามสมควรแก่ความสามารถเป็นอนุภาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทำความดีไว้ก่อนคือมีใจดี มีความรู้สึกว่าลูกจ้างก็ดีในจ้างจะมีความรู้สึกในบุคคลพวกนั้นว่าเขามีหุ้นส่วนในการงานนี่สำหรับลูกจ้างก็ต้องถือว่าการงานที่นายจ้างจ้างเราเป็นการงานที่เรามีหุ้นมีส่วนคำว่าหุ้นส่วนในที่นี้ก็หมายถึงผลที่เราจะได้รับการตอบแทนถ้าลูกจ้างทุกคน ทำงานประเภทสักแต่ว่าไปทํางานวันหนึ่งวันหนึ่งไม่พยายามหาความดีสั่งสมผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกันในจ้างมากๆอย่างนี้ตนเองก็จะพลอยลําบากไปด้วยเงินดาวเงินเดือนหรือเงินสวัสดิการที่เราจะได้เขาก็ให้เรามากไม่ได้ถ้างานนั้นขาดทุนเราเองก็ต้องเป็นผู้ล้มละลายคือพ้นจากการงานนั้น สำหรับในจ้างก็เหมือนกันถ้าคิดแต่เพียงว่าจะเอาเปรียบลูกจ้างเสมอไปผลที่ะพึงมีเกิดขึ้นมางนได้ต้องคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่มีลูกจ้างช่วยทำงานงานนั้นจะก้าวไปได้วยดีไม่ได้ถ้าลูกจ้างเขาไม่ดีผลกำไรเราก็ไม่เกิด เมื่อผลกำไรเกิดขึ้นมาเพราออาศัยความดีของลูกจ้างก็จะต้องเพิ่มคนเงินด,ดาวเงินเดือนหรือสวัสดิการให้แก่ลูกจ้างตามสงคนกับความสามารถเมื่อท่านโลกทั้งโลกมีบุคคลมีความเห็นอย่างนี้สม่ำเสมอกันขอท่านหลายจงคิดว่าพยายามคิดดูว่าโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกความจริงพระองค์ทรงช่วยแล้วแต่ว่าคนที่เอรับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีหรือไม่อันนี้สงสัยสำหรับข้อต่อไปท่านกล่าวว่าถ้าบุคคลนั้นหลายมุ่งความสุขความเจริญของตนให้าหาที่อยู่ที่อาศัย เป็นสถานที่ที่สมควรกับตนสถานที่อยู่ที่อาศัยไม่มีความสำคัญเหมือนกันพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าการครบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นการอยู่การที่อยู่ที่อาศัยก็เหมือนการครบต้องดูบุคคลพาใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงและเสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่สถานที่เราจะอยู่ ถ้าที่จะอยู่นั้นมีสิ่งแวดล้อมไม่ดีคือเป็นคนคนใกล้ๆเสพสุรายาเมาหรือว่าเป็นอันธพานมีเส้นดานหยาบชอบลุกรานบุคคลอื่นแล้วก็เอาผลประโยชน์จากบุคคลอื่นมาเลียเ้ยงตนคนประเภทนี้ถ้ามีอยู่ในที่ใดถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้อาศัยเคยชินที่มีการสัมผัสกัน นิสัยของเรานน้นก็อย่าพลอยติดตามเขาไปด้วยถ้าเราอยู่ในหมู่ของบุคคลที่ดื่มสุราไม่ไรแต่ในขณะที่อยู่ร่วมกันเดิมทีเดียวถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ใช่นักดื่มสุราไม่ไรแต่ว,ว่าคนในที่นั้นเขาดื่มกันหมดเขาสวนเสเฮฮาสร้างความสนุกสนาน แสดงความเป็นอันดา,าพานลุกรานบุคคลอื่นแล้วก็ผลประโยชน์เกิดขึ้นเช่นมีการลักการขมโมยฉกชิงวิ่งราวเป็นต้นได้ผลคือเป็นเงินเป็นทองมาใช้ให้เกิดความสุข <c oughs> เขาไม่ได้คิดถึงความทุกข์ที่เขาจะพึงได้ <c oughs> ถ้าการอย่างนี้จิตใจของเราสัมผัสอยู่เสมอๆส, <c oughs> สักวันหนึ่ง ผลก็คือความพอใจมันจะเกิดขึ้นเรื่องนี้เคยปรากฏมาในอดีตไกลในสมัยที่มีโจรผู้ร้ายมากๆหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่ก็เรียกกันว่าโจรเสือฝ้ายโจรไม้เห็สวนโจรเสือดำโจรเสือเสือย่อมอะไรพวกนี้เป็นต้นเป็นกลุ่มโจรที่มีกำลังใหญ่ เวลานั้นเจ้าที่ทางบ้านเมืองไม่สามารถจะจะปราบปรามได้เด็ดขาด <c oughs> ในดินแดนที่โจรอยู่โจรมีอำนาจสามารถจะบังคับให้ชาวบ้านส่งสวยเป็นประจำทุกเดือนหรือว่าเป็นประจำรายการหกเดือนหรือรายปีแล้วบุคคลทั้งหมดในเขตนั้น <c oughs> <c oughs> ก็ต้องอยู่ในอำนาจของโจร โจรต้องการอะไรก็ต้องได้แม้แต่เห็นว่าลูกสาวไข่สวยลูกสาวไข่ดีโจรต้องการไปเป็นพญญาโจรก็ต้องได้ในเมื่ออำนาจของโจรดีอย่างนี้ก็ปรากฏว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่มีคดีอาญามาก่อนเข้าไปอยู่กับพวกโจรเป็นมากเพราะหวังผลประโยชน์อำนาจตามนี้เป็นอนวุวาที่อยู่ เพ่งกล่าวว่าจะต้องหาที่อันสมควรถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มโจรเราก็เป็นโจรไปด้วยอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมสามาสัมพุทธกล่าวว่าบุาคคลใดที่ถือตัวว่าเป็นบัณฑิตแต่ว่าเป็นบัณฑิตประเภทสัญญาไม่ใช่เป็นบัณฑิตประเภทปัญญาถ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นพาน ภายในไม่ช้าสันดานพันมันก็ค่อยติดคือมาซึมเข้ามาทีละน้อยละน้ยเพราะว่าจิตใจของคนเราส่วนใหญ่ก็มีกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองใจเมื่ออารมณ์ต่ำคอยดึงฉุดอยู่แล้วถ้าหากว่าบรรดาพวกเราจะอยู่ในสถานที่ใดพิจารณาสถานที่นั้น ว่าที่นี้เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้ยความสุขเป็นคนที่มีจิตเมตตาปราณีมีความรักซึ่งกันและกันมีความสงสารคอยช่วยช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในกลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่มีความอิจฉาหรือศีลยาซึ่งกันและกันทรงอารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์ ปราศจากอาคติคือความลำเอียงเที่ยงทันไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวทุกคนทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในสถานที่นั้นควรอยู่สถานที่กล่าวมาในตอนแรกบุคคลประเภทนั้นมีอยู่คือความเป็นอันดพานไม่ควรอยู่ พราะว่าถ้าเราไปอยู่กับคนที่มีความดีมีความรักซึ่งกันและกันในเคีงนั่นเขาไม่รุกรานกันเขาไม่ประหัดประหารกันไม่แกั้งแกล้งกันมีความสงสารซึ่งกันและกันคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอเมื่อพบหน้าคาตากันเมื่อไร่ก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสสร้างความชื่นใจให้ปรากฏ อย่างนี้คนในสถานที่นั้นก็มีอารมณ์แต่ความชื่นบานตลอดเวลาเราถึงแม้ว่าจะเลวแสนเลวเพียงใดถ้าไปอยู่ในสถานที่คนกลุ่มใหญ่เขามีจริยาแบบนั้นภายในไม่ช้าจิตใจเราก็จะกลายเป็นใจที่ดีไปด้วยเพราะความดีของเจ้าของที่ช่วยให้เราเกิดความดี วันนี้องค์สมเด็จพระจินสีเปรียบเหมือนกับผ้าที่ต้องถูกสีย้อมผ้าที่มีสีขาวถ้าเราไปพบสีดำสีแดงเข้าไปแตะต้องเข้ามันจะป้วนเข้ามาทีละน้อยละน้อยไม่ช้าก็กลายเป็นสีอย่างนั้นถ้าบาังเอิญผ้าของเรามีความสกปรกแต่ไปอยู่ใกล้ที่สก,กัดความสุกปรกได้กับของซักฟอกชั้นดี เมื่อกระทกกบกระทั่งกับผมชั้นผงชั้นฟอกชั้นดีบ่อยๆเข้าสีที่มีความสปกประโก็เหือดหายไปเยกลายเป็นผ้าที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใสข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้สถานที่อยู่เราก็ต้องเลือกคำว่าเลือกในที่นี้หมายถึงว่าเลือกบุคคลที่อยู่ในที่นั้นไม่ใช่เลือกแผ่นดิน ว่าคนในที่นั้นเขาเป็นคนดีแล้วเขาเป็นคนชั่วถ้าเป็นกลุ่มของคนชั่วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่สมควรที่เราจะเข้าไปอยู่ก็ความชั่วมันจะหลั่งไหลเข้ามาู่จิตแต่หากว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่มีคนดีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าควรจะอยู่ที่นั้นเพราะเราจะพลอยดีไปด้วย การแนะนำคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธศาสนานี้ในข้อน,นี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังทัางหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนานช่วยคนแล้วหรือยังที่ทรงแนะนำมาอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นความถูกและความผิดสมควรหรือไม่สมควรเพียงใดขอท่านผู้ฟังทัางหลายโปรดรับฟังและพิจารณาเอาไว้เป็นเครื่อง พึปฏิบัติถ้าเห็นว่าดีก็ปฏิบัติตามนี้ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็โยนทิ้งไปเบนั้นว่าข้อนี้ขอยกไปเมื่อกล่าวมาอย่างนี้ก็คอยทันหลายพิจรารณาเอาเองว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนั้นจะดีหรือไม่ดีเพียงไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสอนแล้วก็ไม่มีการบังคับ รือว่าเห็นควรหรือไม่เห็นควรก็เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องขององสมเด็จพระพิชิตธมานจะพึงเข้าไปบงังคับบัญชาทันนี้ข้อต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขอให้ตั้งตนไว้ชอบคำว่าตั้งตนไว้ชอบนี่ ไม่ใช่หมายที่ว่าการไปตั้งตัวการไปทรงตัวไปยืนอยู่ที่ไหนเท่าที่ไหนก,ก็กัจริยาที่ตั้งตนไว้ชอบก็ให้ใช้จิตคชื่อสติสัมปชัญญะพิจารณาไว้เสมอว่าอาการอย่างใดเป็นความดีเป็นปัจจัยของความสุขสร้างอารมณ์ให้ชื่นบานปราศจากความทุกข์ ปนั่งพิจารณาดูที่องค์สมเด็จพระบรมครูลกล่าวลักษณะทิ้งคนผ่านการฆ่ากันการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันการลักการขโมยของซึ่งกันและกันการคดโกงซึ่งกันและกันหรือว่าการแย่งคนรักของกันและกันการพูดไม่จริงพูดคำหยาบ พูดย่ยุโยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันใช้วาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจกำทักการทำลายสติสัมชัญญะอาการอย่างนี้เป็นที่ชอบของเราไหมเราก็คงไม่ชอบถ้าไม่ชอบเราก็พิจารณาต่อไปถ้าคนทุกคนรักกันยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากัน <c oughs> แล่คนทุกคนต่างคนต่างสงสารช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและคนทุกคนไม่มีความอิจฉาและศีลยาซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นดีพรอยินดีด้วยแล้วก็สร้างความดีตามคนทุกคนเป็นคนขี้อายอายความชั่วคนทุกคนเป็นคนเกรงกลัวกลัวความชั่วสร้างแต่ความดี คนทุกคนต่างคนต่างรู้จักคุณซึ่งกันและกันเมื่อบุคคลใดทําความดีให้เกิดขึ้นตนตนมีความสุขแล้วตอบสนองความดีแก่บุคคลนั้นและคนทุกคนต่างคนต่างหินใจซึ่งกันและกันสร้างแต่วความดีไว้เสมออาการอย่างนี้เป็นอาการที่เราพอใจไหม ถ้าพอใจก็สแสดงว่าอาการอย่างนั้นแปลอาการที่เราชอบไม่เมื่อเราชอบแล้วก็ตั้งตนไว้ตามนั้นเพราะนั้นว่าทำลายความชั่วทรงไว้ซึ่งความดีคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินาีบรมศาส,สดาในตอนนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเห็นว่าเป็นการสมควรไหม ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้เราจะมีความสุขหรือว่าเราจะมีความทุกข์เป็นอันว่าพิจรารณากันอย่างคนโง่ก็ถือว่าถ้าดินแดนแห่งใดและคนหมู่ใดคณะใดก็ตามถ้าต่างคนต่างมีความดีตามนั้นอาจการจิตใจก็จะเต็มความปฏิความชุ่มชื่นแม่อาจารย์จันทร์ก็จะมีแต่ความสุข หาความเศร้าหมองใจไม่ได้ไม่ได้ความรื่นเริงหันษาการงานที่เราทำก็ทำารืด้ความสุขไม่ต้องเกรงว่าใครเขาจะมาลักมาขโมยสิ่งของจะเดินทางไปทําไหนก็ประสจากอันตรายไม่ต้องระแวงระวังระวังภัยที่จะเข้ามาทิ้งตนต่างคนต่างเป็นที่รักของคนด้วยกันอย่างนี้ขบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่าน จงพิจารณาดูว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วหรือยังช่วยโลกแล้วได้อย่างถ้าคนทั้งโลกปฏิบัติได้ตามนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์นั่นตอนหนึ่งแล้วก็อีตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้คำว่าศาสนาแปลว่าคำสอน แต่กล่าวว่าจงเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามากแล้วก็มีความรู้ในศิลปะวิทยาการหมายความว่าจงมีความหมั่นเพียรสันดับตรับฟังคำแนะนำคำสั่งและคำสอนของท่านผู้ทรงความดีแล้วก็ศึกษาวิชาความรู้ให้ดี วิชาความรู้ขแขนงใดที่เป็นที่พอใจสำหรับเราจะเป็นปัจจัยให้เกิดเกิดความฉลาดมีความสามารถในการเลี้ยงตัวได้ดีองสมเด็จพระจินส์ศีบอกว่าคนจะสะสมไว้การฟังมากมีประโยชน์ทั้งกล่าวว่าสุดสุดสดูสังนวติปัญญง แต่การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาการฟังมากเป็นเกิดเกดป็นเหตุให้เกิดความฉลาดมากมีการศึกษาวิชาการต่างๆให้มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเวลาที่เราศึกษาเราไม่ได้ตั้งใจศึกษาครูสอนไม่ตั้งใจฟัง ตำ,ำรับตำราไม่ตั้งใจดูในเวลาผลที่จะพึงได้ในเวลาสอบก็คือสอบตกแต่หากว่าเราตั้งใจฟังมากตั้งใจศึกษาดีเวลาสอบก็สอบได้ถ้าสอบได้ก็ได้อย่างคนมีสมรรถภาพไม่ใช่ศักจิ์วนได้เพราะการได้ยินได้ฟังเป็นบอ่อเหตุเป็นเหตุให้เกิดปัญญา การตั้งใจในการศึกษาเป็นเหตุให้เกิดความสามารถทั้งสองอย่างนี้ถ้ามารวมกันในตัวของบุคคลบุคคลนั้นจะมีทั้งปัญญาและความสามารถจะทำกิจการงานทุกอย่างอะไรก็ตามก็สำเร็จหมดและก็สำเร็จด้วยดีคำแนะนำขององสมเด็จพระจินสีในตอนนี้ท่านผู้ฟัง จเจนว่าพระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกแล้วหรือยังถ้ายังจเจ้ายังไงกันดีเ็นว่าดีก็รับไฟเ็นว่าดีก็โยนทิ้งไปที่พูดในฟังนี้ไม่ได้บังคับให้ปฏิบัติตามเพราะว่าพระพุทธศาสนาไม่มีน้ำใจคับแคบและไม่มีน้ำใจสามอย่างนั้น องสมเด็จพระพระุทธกวันเืวว่าเป็นผู้แนะนําชี้ทางให้เท่านั้นเห็นว่าสมควรจะนําไปใช้ได้ก็ไปใช้เห็นว่าไม่สมควรจะนําไปใช้ก็งอย่าใช้เพราะนั้นว่าถ้าเราจะมานั่งคิดกลับหลังกันโดยทีว่าคนที่ไม่ยอมรับฟังคําแนะนําคําสั่งสอนคําตักเตือนเขาเนคนเ่น ครับคนนี้เกลียดข้าคร้านในการศึกษาศิลปะวิทยาการเอาแต่เที่เดินโย,โย,โ,ยโยกันมีอะไรสนุกที่ไหนยุ่งที่นั่นคนประเภทนี้จะมีความดีความสามารถมาจากไหนถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาถ้าจะสอบได้ก็คงจะมีแต่กันดาษเพียงเื่ารับรองเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นความสามารถ สำหรับข้อนี้ก็ขอผ่านไปข้อต่อไปองค์สมเด็จไปจอมใจต้องดัดว่าจงเป็นผู้มีระเบียบด้วการศึกษาดีแล้วคือระเบียบด้กับความประพฤติด,ดีประพฤติชอบในสถานที่ใดนก็วางกฎไว้ประเภทไหนวางกฎไว้อย่างไรเราปฏิบัติอย่างนั้น แล้วการศึกษาศิลปะวิทยาก็เต็มไปทำให้เต็มความสามารถทรงจำให้ดีทุกถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราจำได้หมดอย่างนี้ดีหรือชั่วโลกเราที่ปราศจากความทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเวลานี้ ที่มีความยุ่งยุ่งเขาเป็นการปราศจากระเบียบไม่เคารพในระเบียบเป็นสําคัญเรื่องระเบียบระวินในควินในเราก็เรียกคขาว่าระเบียบกฎหมายเราก็เรียกคขาว่าระเบียบประเพณีเราก็เรียกคขาว่าระเบียบศีลธรรมเราก็เรียกคขาว่าระเบียบจะย้อนหลังไปสมัยที่มียุวชนทหารที่ต้นตอมจอมพลที่บุญสงคราม ท่านเป็นนายกฐรรมนตร่าระยะไกลๆสมัยนั้นคนไทยมีระเบียบดีถึงแ,แม้ว่าที่ไม่ดีจะมีอยู่บ้างก็ตามทีแต่ทว่าความที่เป็นบุคคลที่มีระเบียบในฐานะที่เป็นสัชาตนิยมก็รู้สึกว่าเขายังมีความสุขกันมากท้าบรนดาท่านพุทธบริษัทข้อน,นี้ถ้าจะพูดไปเวลามันก็เกินไปเส้นแล้วก็ต้องขอลาก่อน รับฟังกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิี่พัฒนามงคลสมบูรณ์พู่ผ,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี